สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะทาง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหารนะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 6 แล้วก็ประจำรัชกาลที่ 9 ทีนี้เราจะมาดูว่าข้างในอ่ะที่สำคัญมีอะไรบ้างอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ วัดนี้เคยเป็นที่จำพรรษาของสมเด็จพระสังฆราชนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวที่วัดบวรบางลำพูกันเนาะ แต่ว่าอากาศก็ร้อนแหละ นี่ไงประตูตรงนี้ที่เขาเอากาแฟมาถวายเนี่ย ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนเขาจะมีแบบไปป้ายตรงเนี้ย ป้ายตรงปากเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ป้ายแล้วนะคะ เขาก็ให้เอา มาวางไว้อย่างนี้แทนอ่ะ เนี่ยวางแบบเนี้ย
ประตูเสี้ยวกลางนี่นะคะเพื่อนๆอยู่ตรงข้ามกับพระอุโบสถ ถ้าใครเคยมาวัดเมื่อก่อนนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงปากของทวารบาลจะมีสีดำป้ายอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อน ที่จะนำฝิ่นมาถวาย แล้วก็บางคนนำมาป้ายปากเป็นการแก้บนค่ะเพื่อนๆ คนทั่วไปถ้าพูดถึงเสี้ยวกลางที่วัดบวรก็จะนึกถึงเสี้ยวกลางปากดำนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาห้ามไม่ให้ทำแบบนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบพระประธานภายในพระอุโบสถนะคะ พระประธานภายในพระอุโบสถของวัดบวรนี้จะประดิษฐานพระประธาน2องค์นะคะเพื่อนๆ องค์ที่อยู่ด้านหลังคือพระสุวรรณเขตนะคะ หรือว่าหลวงพ่อโต แล้วก็องค์ด้านหน้าก็คือพระพุทธชินสีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในถ้ำศิลาใต้บัลลังก์ฐานองค์พระชินสีนะคะ ได้บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ไว้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็คือสีของเสาแต่ละต้น จะไม่เหมือนที่วัดอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าสีเขาจะเล่นระดับไล่กันมาตั้งแต่ใกล้องค์พระจะเป็นสีอ่อน แล้วก็จนถึงตรงประตูทางเข้าโบสถ์นะ สีจะเป็นสีดำเลยนะคะ เพื่อนๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมพระโบราณนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะคะ
พระอันนี้องค์สีดำๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้วิหารพระอุปคุตนะคะเพื่อนๆ
พระอุปคุตประดิษฐานบริเวณศาลาแดงอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ประชาชนนิยมมากราบไหว้ขอพรในเรื่องเงินทองมั่งมีแล้วก็บารมีสำเร็จ แต่ว่าภายในอาคารศาลาแดงนะคะ จะมีรอยพระพุทธบาทศิลาโบราณ ประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินิยมเขาเรียกว่าอะไรนำเหรียญมาวาง เพราะว่าเห็นเหรียญน่ะมีหลายประเทศมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าใครจะวางเหรียญก็ต้องเล็งหามุมดีๆ แล้วก็ใจต้องนิ่งๆนะคะ ถึงจะตั้งเหรียญได้สำเร็จนะคะ
ข้างในนี่จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยนะ ภายในพระวิหารพระอุปคุตนะคะ แล้วข้างในก็จะมีพระหลายปางเลยนะลุงเนี่ย
พระเจดีย์ทองเป็นที่ประดิษฐานพระไพรีพินาศองค์จริงนะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าองค์พระเจดีย์จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 4 ประชาชนนิยมมาขอพรกับท่านในเรื่องของการเจรจาค้าขายติดต่อพูดคุย ภายในจะมีพระบรมสารีริกธาตุ เราสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะคะ แต่ห้ามถ่ายรูป
เดี๋ยวลง ตรงนี้เขาบอกว่าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ตรงนี้พระไพรีพินาศ พระไพรีพินาศตรงเนี้ย ข้างบนเนี้ยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้เนาะ คนจะไม่ค่อยรู้เลย เพื่อนๆคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไป กราบพระบรมสารีริกธาตุได้ แต่ว่าเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลยอดเลยนะคะ ยังไงอยากให้เพื่อนๆมาดูเองนะคะ
เราไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปกราบพระไพรีพินาศนะคะ พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรสมัยศรีวิชัย ประดิษฐานอยู่ภายในเก๋งจีนท่านที่2ของเจดีย์ แล้วก็มีคนนำมาถวายรัชกาลที่4นะคะ ตอนที่ท่านทรงผนวชอยู่ พระไพรีพินาศเป็นที่นิยมกันมาก แต่ว่าหลายคนไม่เคยทราบว่าองค์จริงของท่านอยู่ที่ไหน แล้วก็เชื่อกันว่ามีพระพุทธคุณที่เลิศล้ำ ทำให้คนไม่ดีพินาศไปด้วยความชั่วของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือแพ้ภัยตนเองนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเช่าบูชาองค์พระไพรีพินาศนะคะ เดี๋ยวทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปดูว่าเขาเช่าบูชากันตรงไหนนะคะ ตามไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวที่ตำหนักเพชรตำหนักจันทร์ของอดีตสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ไปทางไหนก่อนดีคะเพื่อนๆ นู้นนู้นนู้น นู้น <laughs> ไปค่ะ ข้างบนนี้สวยจังเลย เป็นอาคารเรือนไทย ตรงนี้ที่เขาบูชาพระไพรีพินาศนะ มีหลายราคาด้วยค่ะ เนี่ยมีหลายรุ่นหลายราคานะ ตั้งแต่15 บาท จนถึงเท่าไหร่อ่ะ 4,500 9,000 ก็มี 9,000 นี่พระบูชาพปรเนื้อทองเหลืองปิดทองหน้าตัก9 นิ้ว กอไก่15เสือเสือ17กว้างกับสูงใช่ไหมกว้าง15สูง17 นิ้ว ขอยืนสูดอากาศใต้ต้นไม้หน่อยนะคะเพื่อนๆร้อนมากเลย อันนี้ต้นดอกเลยนะดอกพิกุลหรือเปล่าแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็น ที่อะไรนะกังหันน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะปั่นน้ำให้มีออกซิเจนอ่ะ มีเต่ามีปลาอยู่ในน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูต่อเราจะไปที่ตำหนักที่สมเด็จพระสังฆราชท่านเคยประทับอยู่นะคะ แดดจ้ามากเลย เพื่อนๆเห็นไหมว่าแค่ ข้างๆกำแพงก็ยังสวยเลยนะคะ มายืนชื่นชม ตากลมเย็นๆอยู่ข้างกำแพงพระตำหนักนะคะเพื่อนๆสวยนะคะเนี่ยสวยมากเลย ลมดีด้วย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินกันต่อไป ไปดูว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะเข้าได้ไหมเขาจะเปิดให้เราดูหรือเปล่า อย่างสวย
พาเพื่อนๆเดินลัดเลาะมาถึงที่ตำหนักเพชรตำหนักจันทร์นะคะ ตำหนักจันทร์รัชกาลที่ 5 ท่านเป็นผู้สร้างถวาย และก็เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ก็คือสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีพระแท่นศิลา เป็นที่ พระสังฆราชองค์ที่ 10 นะคะ ท่านทรงโปรดประทับพักผ่อนนะคะ ในส่วนของตำหนักเพชรรัชกาลที่ 6 ท่านเป็นผู้สร้างถวายให้กับสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 10 นะคะ โดยสร้างให้เป็นท้องพระโรงเป็นที่ประชุมมหาเถรสมาคม แล้วก็ปัจจุบันยังคงใช้เป็นสถานที่ประชุมมหาเถรสมาคม ใช้เป็นที่ประกอบพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็อาคารนี้นะคะเพื่อนๆ ตำหนักเพชรนะคะ ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ปี 2539 อีกด้วย แต่ว่าด้านในไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าชมนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะถ่ายรูปบันทึกภาพเก็บภาพสวยๆได้โดยรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เขาก็ปิดไว้นะ แต่เราก็เดินเที่ยว ได้นอกรอบๆเนี้ยค่ะ ก็ชื่นชมแล้วก็มาถ่ายรูป ได้ แต่นกมันบินมาขี้เยอะเลยนะ เนี่ยสวย สวยงาม สวยแบบ เขาเรียกว่า สวยแบบโบราณเนาะแต่ว่าดูสวยงาม โบราณแต่ ดูเด่นน่ะไม่รู้ทำไมสิ เราชอบแบบเนี้ย ชอบแบบนี้ดูสวยจัง มีความรู้สึกว่า สวยสวย สวยมาก อันนี้คือสีส้มนี่คือตำหนักเพชร สีขาวเขียวนั่นตำหนักจันทร์ เดี๋ยวนี้เข้าไว้เป็นที่ ทำงานหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นสำนักงาน เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านไม่อยู่แล้วอ่ะ สวยจังชอบ บ้านแบบเนี้ยอยู่คงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูผู้ดีผู้ดีอ่ะ ดูสวยคลาสสิกดูผู้ดีมากเลย ชอบ เวลามาที่วัดนี้ชอบมาตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆที่ทางช่อง Aomy วาไรตี้ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดบวรตรงบางลำพูพร้อมๆกันเลยนะคะเราก็รู้ไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้นะคะแล้วเดี๋ยวว่าคลิปหน้าเนี่ยทาง Aomy วาไรตี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกตามไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไปค่ะบ๊ายบาย